เห็นหน้าตากล่องอย่างนี้คุณไม่ได้เปิดคลิปซ้ำแต่อย่างใดครับนี่การล้างแค้นของช่อง Mewtation โลคอชัวร์นี่ดูดู แม่นอย่างก็ตาเห็นสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mewtation นะครับ วันนี้เรากลับมาอีกแล้วครับกับช่วง แน่นอนครับว่าเห็นหน้าตากล่องอย่างนี้คุณไม่ได้เปิดคลิปซ้ำแต่อย่างใดครับเพราะนี่คือการล้างแค้นของช่องเรานั่นเองนะ หลังจากเปิดไปแล้วในคลิปรีวิวแล้วก็คุณเกลือ อี พี ก่อนหน้านู้นน่ะ เออ เราไม่ได้สิ่งที่เราต้องการเลยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้วันนี้เนี่ย มันต้องได้สิ่งที่เราต้องการนะครับ นี่การล้างแค้นของช่อง Mewtation ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสิ่งที่ผมต้องการเนี่ยมันจะได้ไหมเออลืมบอกสิ่งที่ต้องการคืออะไรนะครับ ใบแรกเลย Star Believer ครับผู้เชื่อมั่นในดวงดาวของเรา มันต้องออกให้ได้แหละกล่องนี้นะครับแล้วก็อีกใบนึงที่ผมอยากได้ก็ เอาเป็นยิงการ์ดก็ได้นะเออยิงการ์ดก็ดีนะครับผม เพราะว่าเออถ้าเกิดเราได้ยิงการ์ดเนี่ยถึงเราจะไม่ได้ใช้ก็ตามนะครับแต่มันอาจจะเป็นบันไดขั้นหนึ่งสำหรับเราเอาไปตามหา Star Believer ในอนาคตได้ เออ นะครับผมเพราะอย่างนั้นเนี่ย เดี๋ยวเริ่มสุ่มเลยดีกว่านะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้แบบว่าพวกเรทเนาะหนึ่งกล่องมันออกอะไรยังไงหรือว่า โอกาสออกมันเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับก็สามารถย้อนไปดูคลิปรีวิวหรือว่าถ้าเกิดว่าใครอยากดูเกลือแบบจุใจมากกว่าตอนนี้เนี่ยก็ย้อนไปดูคุณเกลือของ อี พี ก่อนๆได้นะครับอ่ะ เริ่มเลยแล้วกันนะครับอ้าวเปิดดูซิได้อะไรนะครับตั้งแต่หน้ากล่อง เออ อ่ะ โอ้โหได้เป็น อ่าได้อยู่ได้อยู่นะครับใบนี้นี่ก็ของดีได้ใช้นะครับ อ่ะแต่ความจริงก็คือได้ครบแล้วแหละ นะครับผม แต่อย่างน้อยก็ได้เป็นใบที่เราใช้หลายใบหน่อยไง อ่ะ เริ่มนะครับ ช่องเรายังถือคติที่ว่าเปิดซ้ายก่อนดีเสมอนะครับ อ่ะ บอกเลยคร่าวๆก็คือ อ่าในหนึ่งบล็อกเนี่ยเราการันตีแล้วว่ามันออกแน่ๆครับว่าเป็นกรอบทองดำหรือบัดดี้แดงอย่างน้อยเอ้ยไม่ใช่อย่างน้อย ชัวร์ๆสองใบแต่จะเป็นอะไร ก็ต้องลุ้นเอานะครับเดี๋ยวขึ้นการ์ดที่สุ่มได้ทั้งหมดตรงนี้อ่าขึ้นดูนะครับโคตรเยอะเลยนะ มาแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมอยากจะได้เออ Star Believer มากๆนะครับแล้วก็อีกกล่องนึงเนี่ยเอ้ยไม่อีกกล่องอีกใบหนึ่งถ้าเกิดเป็นยิงกาดก็ดีหรือว่าออกใบใดใบหนึ่งในสองใบเนี่ยผมก็โอเคและเฮลั่นแล้วครับอีกใบหนึ่งจะอะไรก็ได้ฮะเออถ้าเกิดได้สองใบพร้อมกันนี้ก็ยิ่งสุดยอดมากเลยนะแต่คงไม่มีทาง อ่ะ เริ่มครับซองแรก หนึ่งซองมีการ์ดห้าใบนะครับ แต่ว่าเนื่องจากเป็นคุณเกลือเนาะผมแบบเอาแบบรวดเร็วเลยแล้วกัน ผมลุยใบสุดท้ายเลย จะได้ถึงเป้าหมายไวนะครับอ่ะ ไปครับใบแรกไม่ใช่แต่ว่ายังไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเรา เรา เราเรามีสิ่งที่ต้องการ ขอให้เห็นขอบทองเนี่ยก็ชีวิตจะมีหวังละ อ่าข้าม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 ไม่ได้ โอ้อากิโตะสองใบแล้วไม่ใช่ของเสริมอากิโตะสองใบเลยเหรอ เออจริงๆในคลิปรีวิวผมพูดผิดนะตัวนี้มันเป็นของอากิโตะนะครับผมได้ไปใส่กระทาม <laughs> ไม่รู้ว่ามันเป็นรวมเหมือนกันได้ไงนะเออผมว่าเราลืมดูให้มันดีๆ เอาเอาอะไรเนี่ยอะไรอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเอาเอาโอ้โห สามใบเลยเหรอ อากิโตะออกของของอากิโตะนี่มังกรสยามพันธ์ออกสามใบเลยนะ <laughs> ติดกันอย่างนี้เลยนะ ถ้าอีกใบหนึ่งเป็นไอตัว เอ่อของ Ancient อีกนะถ้าเกิดเป็นโล Ancient นี่จะผมตะตะลึงในการเปิดของตัวเองแล้วนะ โอ้ไม่ใช่นะ นี่ก็เป็นโล Ancient นะครับเป็นของเออเป็น โคนอสวาเล็กซ์นะครับเป็นของ Time Dragon อ่ะ ยังยังกรอบทองยังไม่มายังได้อยู่ครับทุกคน แง้มแง้ม อ้าวยังไม่ใช่ยังไม่ใช่ ผมเกลือมามากพอแล้วสำหรับผมนะครับกล่องนี้ทุกอย่างมันต้องจบครับมันต้องจบ <laughs> โอ้มันต้องจบ buddy rare มาแล้ว โอ้โหตัดเหล่ตำนาน เรียบร้อยอีกหนึ่งใบจะเป็นอะไรล่ะ อันเนี้ย buddy rare ออกแล้วนะครับแสดงว่าเราจะเหลือ โอกาส ในการสุ่มกรอบทองเนี่ยหรือกรอบดำเนี่ย อีกแค่หนึ่งใบเท่านั้นนะครับผมคงไม่ซวยถึงขนาดว่าได้ buddy rare สองอันหรือ มันไม่น่ามีไม่ไม่ไม่น่ามีทางเพราะไม่เคยเปิดเจอ buddy rare สองอันถ้าเกิดใครเคยเปิดเจอ buddy rare สองอันก็บอกหน่อยแล้วกันนะ เออ เพราะว่าผมค่อนข้างแบบไม่ค่อยไอ้นี่กับ buddy rare เท่าไหร่นะครับผมจะเน้นไปที่กรอบทองซะมากกว่า อ่ะ ทองไหมแม่ไม่ทองครับแอสโตร เกินครึ่งแล้วเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดใบแล้วครับใกล้จะถึงครึ่งทางแล้วหนึ่งบล็อกก็มียี่สิบซองนะ อ่ะ เห็นแวบๆไม่ใช่กรอบทอง ไทม์นะครับไทม์ดราก้อนนะครับ ไทม์รูเลอร์นะครับ อ่ะโอ้โหล้นเฟรมล้นเฟรมขยับหน่อยนะเออจะได้เต็มๆนะ อ๋อ จริงๆเนี่ยตอนคลิปนี้ออกมานะครับ มันวางขายไปสักพักแล้วใครได้อะไรก็แบบแชร์มาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะ เออ จะได้รู้ครับว่าเออเราเกลือกันอย่างทั่วถึงหรือไม่ <laughs> ครับ อ้าวครึ่งทางครับผม เนี่ยหนึ่งสองสาม ครึ่งหนึ่ง Star Believer ยิงกะต้องมานะครับ สักใบหนึ่ง ไม่ใช่ไม่ใช่ แต่ผมรู้สึกมหัศจรรย์อย่างหนึ่งคือตอนที่เอ่อ เอ็น เจ มันออกติดกัน <laughs> สามใบแต่เป็นสายเดียวกันซะด้วยนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อ่า ดูดูดูสิ มันจะออกมาไหมอ่า ทองว่าทองเฮ้ยเฮ้ยอ้าวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ทองนะครับไม่ใช่ทอง <laughs> ไม่ใช่ทองนะครับ นึกว่าทองให้ตายเถอะ อ่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เฮ้ย อันนี้ อันนี้เหมือนจะทอง แต่แต่จะเป็นอะไรเป็นเป็นเป็นคำว่าเวทคนเป็นคำว่าเวท เอ้ยเป็นคำว่าเวทเป็นคำว่าเวทแต่มันคือตัวอะไรอะ <laughs> nice one <laughs> โอ้โห nice one นะครับผมเอาอย่างน้อยก็เป็น nice one เลยวะ <laughs> เรียบร้อย คลิปนี้เกลือชัวร์นะครับที่เหลือก็คงจะเป็นการ์ดทั่วไปนะเพราะมันออกมาแล้วสองใบนะครับตาม rate ก็คือ คงไม่ออกแล้วล่ะ แต่เป็นอย่างน้อยเป็น nice one ก็เออมันเป็น magic เอาไปเอาไปใส่ deck กาก้าก็ได้วะ แต่จริงปกติสามัญกับทุกใบมันก็เป็นของเออมันก็เป็นของสามัญหมดนี่หว่าแต่แต่ผมอยากได้นั่นนะให้ตายเถอะ อะไรอย่างเนี้ย ทำไมดวงผมมันเกลืออย่างงี้วะ อืม เปิดต่อเปิดต่อเผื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 ่อของเผื่อของมันหลุดมันพลาดนะครับเผื่อเผื่อมันมี ไม่มี แหมมันแบบเอ้ยออกมาเลย อาจจะแบบใส่เกินสักกล่องนึงนะได้ไหมลองแบบใส่ใส่เกินอ่ะมีว่ามีว่า แบบเซอร์ไพรส์ว้าว เรามาทายกันดีกว่าว่าจะได้อะไรนะครับไหนๆก็ไม่น่าออกแล้ว ผมว่าเออ ไอ้นี่ออกไปแล้วผมว่าใบนี้น่าจะเป็นโล่ของคลอสชัวร์ ผมว่าน่าจะเป็นโล่ของคลอสนะผมเดานะ เพราะมันยังไม่ออกนะครับ อ้าวไม่ใช่อ่ะ <laughs> เอางั้นแสดงว่าใบนี้นี่ต้องเป็นโล่ของคลอสหรือเปล่าผมว่าหลังกองนี้โล่ของคลอสแน่ ชัวร์เลย โลโลคอชัวร์นี่ดูดูกรอบ กรอบ star ใช่ไหม star ใช่ไหมอ่าเรียบร้อยเรียบร้อย อือหือ แม่นอย่างก็ตาเห็นนะครับแต่จริงๆมันล็อก rate มันล็อก rate อ่ะ สรุปอีกรอบหนึ่งนะครับ Mewtation วันนี้คุณเกลือยังสรุปคือผมเกลือครับ <laughs> โอ้โหให้ตายเถอะ สองใบนี้ ตามมาถึงกล่องนี้ก็ยังไม่วายได้ rate อย่างนี้นะ เออ อะไรกันเนี่ย buddy เลออกหนึ่งใบกรอบอันนี้ออกหนึ่งใบ เซ็งเซ็ง จบแล้วครับ เกลือ เกลือเน้นๆ เกลือเน้นๆ ไปแล้วครับทุกคน จบคลิปนี้ก็ถ้าเกิดอยากให้กำลังใจผมก็แค่เออฝากกดไลค์ฝาก subscribe ฝากแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็กล่องนี้วางขายครับ ไปตามซื้อกันได้เนาะ บ๊ายบายครับ แล้วเจอกันครับสำหรับคลิปหน้าเนาะ บ๊ายบาย